ก็อยากกินอ่ะ
กินหยัง
ตำถั่ว
พูดเอาบ่ได้ตำบักถั่วนะ
จะทำอะไรกินอ่ะ
บ่บอก เดี๋ยวพูด ตำบักถั่วหั่นล่ะ ตำบักถั่วจือกระดูกข้าง อยากกินบ่ อยากกินแล้วสั่งไฟเบอร์ก่อน เป็นจั่งใดสบายท้องอยู่บ่ ไข้แล้วบ่เซาหายยัง
เขาอ่ะเป็นสี่ห้าเป็นอยากนอนมานำทางตลอดเลย กินไฟเบอร์ลดไปสิบห้าโลหลานกินค่ะ โอ้โหแม่กดสั่งเลยหนูปักตะกร้าให้ไหม แม่สั่งอยู่เอ่อจะกดสั่ง ตอนนี้ไหมหรือว่ารอตอนเย็น หรือว่ารอวันหนูไลฟ์พรุ่งนี้ไหมล่ะ หรือจะกดสั่งวันนี้เลย ถ้ากดสั่งตอนนี้หนูจะได้ปักให้ตอนนี้ หรือไปกดช่องอาโลก็ได้นะอาโลปักอยู่ตอนนี้ คือหนูไม่ได้ปักไงตอนเนี้ย หนูเอามาอยู่ กดกดช่องอาโลก็ได้นะคะ ย้ายไปช่องอาโลก็ได้นะคะ จะเอาไฟเบอร์นะ กินลงไปสิบห้าโลเลยเหรอคะ สั่งไฟเบอร์ค่ะ แล้วปกติแม่สั่งทางไหนสั่งทาง TikTok ไหม
ฮะ เสียงดังไหม
ย้ายดีกว่า
สั่งทาง TikTok โอเค ให้หนูปักให้เนาะเดี๋ยวหนูปักให้
ดังครับ
เดี๋ยวหนูปักตะกร้าให้นะคะ อ่ะแม่สั่งเซตสามกล่องนะ มันถึงคุ้มถ้าแม่กินเป็นประจำนะคะ ถ้ากินเป็นประจำสั่งเซตสี่ห้าศูนย์เลย เดี๋ยวหนูเอา กล่องไฟเบอร์มาก่อนกัน ไม่ได้ก็ไม่เอา
ไข่อ่อนๆ
แล้ว
แล้ว นี่ ก็ทอดไข่ ตรงนี้จะเพิ่มน้ำหนักก่อน
อ่ะ ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยบอกเราถ้าเกิดว่ากินต่อเนื่องอ่ะ ถ้ากินต่อเนื่องอ่ะน้ำหนักลงนะคะถ้ากินต่อเนื่องนอนๆลงลงนะ ลงเพราะว่ามันมีส่วนผสมของส้มแขกมันจะช่วยดักจับไขมันส่วนเกินแล้วก็อย่างน้อยๆอ่ะคือเรากินทุกวันทุกคนค่ะ มันจะไม่ทำให้ เอ่อตกค้างไม่ทำให้แบบว่า สารอาหารตกค้างในลำไส้ไม่สะสมคือมันจะเอาพวกกากใยอาหารที่ไม่จำเป็นพวกอาหารที่แบบเรากินอ่ะออกทั้งหมด ในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ สนใจสามสี่วันไม่ถ่าย หรือว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองอะแบบว่าแน่นท้องอืดท้องทรมานแบบไม่ไม่ค่อยถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็สะสมของเสียไว้ในร่างกายเยอะมาก ให้กดสั่งตัวนี้ไปเลยนะคะ คือเห็นผลตั้งแต่หนึ่งซองแรกก็คือรู้เรื่องแล้ว หนึ่งซองแรกคือทุกคนก็คือแบบ ตื่นมามันจะโล่งท้องสบายท้องรู้สึกว่าท้องแบนราบตั้งแต่ ตั้งแต่ซองแรกวันแรกเลย
คือเน่าหมดแล้ว
สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยเห็นป้าลูกค้ามาแบบรีวิวให้แบบเห็นชัดมาก กินสิบห้าโลนี่หลานหลานลดไปสิบห้าโลนี่หลานกินกี่วันคะคุณแม่ หลานกินเป็นเดือนไหม
เดือน น่าจะเป็นเดือน
น่าจะเป็นเดือนนะสิบห้าโลอะ เดือนหรือสองเดือน เดือนปะ แสดงว่าแต่ก่อนอะคือเป็นคนไม่ถ่ายแน่เลย ก็เลยแบบกินแล้วก็เลยลงขนาดนี้
แม่งกินตอนบ่ายโมงถ่ายตอนตีหนึ่งประมาณหนึ่งทุ่ม เริ่มน้ำหนัก ลงท้องแบนละ
อืม
ขอบคุณสำหรับรีวิวนะครับ
คือมันจะค่อยๆลงนะคะทุกคน มันจะค่อยๆลง
ใช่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  จะลิ้วตีหัว
สั่งแล้วสองชุดขอบคุณค่ะ
อ้าวตะกร้าขึ้นหนึ่งตะกร้าขอบคุณครับ
ห้องพักดีมากเลยทุกคน พี่ๆอยู่ไหนกันหมดอะอยู่ช่องอาโล่เหรอ
อยู่นี่สองร้อยคนค่ะ
เขาเขาคุยอยู่ช่องนู้นกันเหรอ
ไม่เขาไม่คุยกันเลย
จัดงานสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ได้มาหรือเปล่า
มีส่วนลดนะคะวันนี้โอ้กดเลยครับผม
มีส่วนลดให้บางคนกดได้สี่สองห้านะ
กดนะ กดเลยกดเลย ส่วนลดเน้น
บางคนกดได้สี่สองห้านะคะ ลองสร้างช่องสำรองไว้ มีมีช่องสำรองค่ะ มีนะ คือตอนกลางวันคนจะดูน้อย <laughs> สั่งไปแล้วค่ะเมื่อคืน สั่งละจ้าเมื่อคืน ทุกคนวันนี้หนูเอาพระมาด้วยอาโลเอาพระให้หนู หลวงปู่อะไร หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดวัดช่างให้
หลวงปู่ทวดเห็นไหม
หลวงปู่ทวดวัดช่างให้ ปีศักราช ปีหนึ่งสามนะครับใครอยากได้ติดต่อมา
วันที่เก้าเดือนเก้าจัดโปรพิเศษไหม ยังไม่รู้เลยคือวันที่เก้าอะอาโลกลับบ้านแล้วนะ กลับลาวแล้ว
มาตำทั่ว
สั่งมากินสามรอบแล้วดีมากจ้า ขอบคุณค่ะ
ไปที่เรามัน
อาโลตำถั่ว
มา
ทุกคนเดี๋ยวหนูว่าเพื่อนเขาว่าเขาสิไปนอนว่านเขาก็นอนมาน้ำรถแต่ว่าเขาก็เป็นแบบ มันอืดอะมันแบบ คือหนูกินหนูแพ้หม่าล่าจริงๆทุกคนหนูรู้แล้ว คือครั้งแรกหนูก็ว่าหนูก็เป็นใช่ไหมแล้วครั้งที่สองหนูก็เป็นหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองครั้งที่สามถ้าครั้งที่สามเป็นอีกแสดงว่าใช่แล้วแหละแพ้อะไรสักอย่างในนั้น ทีเนี้ยครั้งที่สามเป็นอีกเออหนูจะแน่นอยู่ตรงกลางอกเนี่ยแล้วก็แบบเหมือนเป็นกรดไหลย้อนอะแล้วก็เป็นเหมือนแบบ อืดๆขนาดกินไฟเบอร์ลงไปสองซองอะ
แพ้คนพาไปกินหรือเปล่า
มัน แล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบมันเป็นเหมือนอาหารเป็นพิษอะ ถ่ายถ่ายไปแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนกลิ่นหมาล่าตลอดเวลา น่าจะแพ้เนาะ นั่นแหละก็เลยแบบว่าเออกินไม่ได้จริงๆอะ น้ำมันเยอะใช่ใช่
มากินตำทั่ว แซ่บ
ตลาดแม่สายอยู่ตรงไหน ไม่ได้ไปค่ะไม่มีเวลาไปเลยแหละ เนี่ยว่าจะนอน ว่าจะนอน นอนพักเพราะว่าแบบมันมันเวียนหัว
เวียนหัว
มันเวียนหัวถ้าประมาณสี่โมงกว่าๆจะได้แต่งหน้าไง สี่ห้าโมงแต่งหน้าอะไรเงี้ย เจอกันนะทุกคน ไม่ได้ซดเลยค่ะน้ำหม่าล่าไม่ได้ซดเพราะว่าไม่มันฉุนอยู่แล้ว แค่จุ่มก็ฉุน
ย่าอยู่เชียงรายใช่ไหม มันอยู่เชียงรายใช่ไหม
ใช่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไล่ต่อเด้อเดี๋ยวเขานอนเพื่อนนั้นทักมาเด้อ
อ่า โอเคครับ
เขาทดสอบนอนก่อน
แรงจะต้มแซ่บกินนะต้มแซ่บ
ทุกคนเลขห้องหนึ่งหนึ่งสี่นะ <laughs> เลขห้องหนึ่งหนึ่งสี่เผื่อใครสนใจตอนเย็น <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปช่องอาโล่นะ